เสียงดังพอนะคะ
อ่ะพี่อ้อยขอรบกวนถามกับที่เราบริจาคไปตอนนี้เราบริจาคไปกี่แห่งตั้งแต่สูญเสียพี่อิงอิงไปอะครับผม
ค่ะ ตั้งแต่เสียพี่อิงไปตอนนี้เนี่ยบริจาคเนี่ยมีพี่อ้อยทำคือห้องน้ำที่อินเดีย เพราะว่าพี่อิงเขาไปถ่ายทำพระธรรมทูตที่อินเดีย ก็มีพระอาจารย์ณรงค์เนี่ยที่พี่อ้อยบริจาคสร้างห้องน้ำไป อันนั้นคือวัดอโยธยารามที่อินเดียค่ะ แล้วก็มาทำที่นี่ค่ะ
อืมตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วตั้งแต่พี่อิงอิงออกไปมูลค่ารวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม
มูลค่าเหรอคะ ขอไม่บอกได้ไหม เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยยังรวบรวมทรัพย์สมบัติพี่อิงไม่หมดเลยค่ะ
อืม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 
อ่าฮะ
อ่ะไม่งั้นหลังจากที่พี่อิงอิงเสียไปเราเป็นผู้จัดการมรดกโดยชอบกฎหมายตรงนี้เราจัดการยังไงบ้างให้อธิบายฟัง
ใช่ค่ะ เอ่อ ณ ตอนนี้ก็คือต้องรวบรวมว่าพี่อิงอ่ะมีทรัพย์สมบัติคือที่ดิน เครื่องเพชร เงินสด อะไรที่อยู่ตรงไหนก็คือเราก็ต้องมารวบรวมไว้ตรงกลางค่ะ อือฮึ
อืม
เตรียมเป็นรายการไว้ใช่ไหมครับ
ทั้งหมดจะ
ทำรายการไว้ค่ะ
ทั้งหมดพี่อ้อยตั้งใจจะบริจาค
พี่อ้อยตั้งใจจะบริจาคทั้งหมด เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยอย่างวันนี้ที่มาบริจาคเนี่ยมีความรู้สึกว่าเงินส่วนนี้มันไม่ใช่เงินที่เป็นน้ำพักน้ำแรงที่พี่อ้อยหามา มันเป็นของพี่อิง เราก็มีความรู้สึกว่าเออโอเค เราให้เพราะว่าเงินส่วนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เงินของพี่ พี่อิงอ่ะเขาป่วยด้วยโรคมะเร็ง แล้วเขาเสียที่นี่ ก็เลยมองว่าโอเคโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเราให้เราสามารถที่ไปช่วยคนอื่นต่อได้อีกเยอะมาก
ค่ะ อ่า
นะฮะ
คือเรียกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของพี่คือบริจาคหมดเลย
บริจาคหมดค่ะ ไม่เก็บค่ะ
ก่อนอย่างก่อนหน้านี้เหมือนมีความตั้งใจอยากจะสร้างวัดอันนี้ยังตั้งใจ
ยังตั้งใจแต่ว่ามีณตอนนี้ที่คุยกันว่าวัดเนี่ยคือเป็นส่วนที่จะไม่บอกว่าเงินค่อนข้างเยอะ เราเนี่ยมานั่งทำมูลนิธิแล้วก็นั่งประชุมกันว่าเราจะเอาไปทำส่วนไหน วัดอ่ะอาจจะส่วนหนึ่งแต่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะช่วยคนได้เยอะมาก เราซื้ออุปกรณ์การแพทย์เนี่ยเราต่อชีวิตคนได้อีกเยอะมาก
อ่า
วัดนี่คือเป็นที่พึ่งทางใจ แต่ที่พึ่งของคนที่ป่วยยากและไม่มีเงินเนี่ยโรงพยาบาลพี่ว่าณตอนนี้พี่ทำตรงนี้ก่อน
และทรัพย์สินของพี่อิงอิงที่ยังเหลืออยู่ที่เรายังไม่ครบมันมีอะไรบ้างครับผม
ยังมีพวกเอ่อเครื่องเพชร ยังมีหลายสิ่งที่ยังหาไม่เจอ
อืม
หมายถึงว่า
หมายถึงหมายถึงพี่อิงเอาไปซ่อนเหรอครับหรือว่า
ไม่ ไม่ซ่อน แต่เราหาไม่เจอ เราไม่รู้ว่าไปไหน
อ่าอ่าอ่า
แต่
แต่เรารู้ว่ามีแต่เรายังหาไม่เจอ
อ่า
ณ ตอนนี้คือเราก็ยังหาอยู่อ่ะฮะ
อ่าอ่า
แต่คาดว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน
อันนี้บอกไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่า ณ ตอนนั้นเนี่ยพี่หญิงอยู่ที่โรงพยาบาล มีใครที่เข้าไปหรือว่าทำอะไรเราไม่รู้ไงคะ เราบอกไม่ได้อืม
อ่า อันนี้ถ้าทรัพย์สินโดยรวมของพี่อิงอิงที่เป็นตัวเลขกลมๆประมาณเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ ณ ตอนนี้เหรอคะ ณ ตอนนี้ของพี่หญิงเนี่ย เอาเฉพาะตัวในส่วนของเงินสดพี่หญิงจริงๆเนี่ยพี่หญิงมีอ่ะ
อ่า
เอ่อ ณ ตอนนี้ที่รวบรวมได้นะ ยังไม่รวมที่ดิน ยังไม่รวมอะไร มีอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้าน
อ๋อคือ
อือฮึ
ค่ะ
เป็นเงินสด
เป็นเงินสดใช่
ส่วนทรัพย์สินที่เป็นเครื่องเพชรที่ดินหรือว่าเป็นอะไรอีก
ยังไม่ได้รวม เพราะว่าเราไม่ได้ขาย เรายังไม่ได้ทำอะไร
อ่า
อันนั้นคือของพี่หญิงก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อันนี้คือพี่อิงอิงก็คือเป็นคนถือกรรมสิทธิ์คนเดียว
ณ ตอนนี้คือพี่อ้อยเป็นคนถือกรรมสิทธิ์คนเดียว
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นของพี่อิง
เป็นของพี่หญิงคนเดียวใช่
ไม่ได้มีคนถือร่วมใช่ไหมครับผม
ไม่มีค่ะ ไม่มี
อืมอืม
ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นคือการที่พี่จะนำเงินพี่อิงเนี่ยมาบริจาคทำบุญทำกุศลอะไรก็ตามเป็นสิทธิ์ที่พี่สามารถตัดสินใจได้คนเดียวพี่ไม่ต้องถามใคร
อืม อืมแต่ในกรณีก่อนที่พอย้อนกลับไปในงานศพของพี่อิง
อืม
ค่ะ
ที่สามีมาเรียกร้องว่า เขาเป็นเหมือนมันเป็นสิทธิสมรสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราได้คุยกับปัญหาตรงนั้นหรือว่าต้องถึงกระบวนการทางกฎหมาย
ณตอนนี้นี่คือหนึ่งเนี่ยเรากำลังอยู่ในขั้นตอนคุยกับทนายอยู่พี่อ้อยไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้ทั้งหมดเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยบางอย่างคือมันจะทำให้คดีเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคือถ้าจะสัมภาษณ์พาดพิงถึงสามีเก่าพี่อ้อยคิดว่า ไม่พูดถึงดีกว่า
อืมอืม
อ่าฮะ
อืมอันอันอัน
อะอะไรที่มันทำให้เราต้องปรึกษากับทนายครับผมในเรื่องนี้
คือ ณตอนนี้พี่อ้อยโดนฟ้อง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเขาเขา
ก็คือ
โดนฟ้อง
ฟ้องยังไงบ้างคะ
อดีต
ก็คือฟ้องว่าพี่หญิงติดหนี้เขา
เออ
ซึ่งพี่ก้อยบอกว่าถ้าติดหนี้ก็เอาหลักฐานมา
ค่ะ
อ่า
เราพร้อมจะใช้พี่เพราะไม่อยากให้พี่หญิงมีหนี้ติดไปถึงชาติหน้า
อ่า
ค่ะ
ถ้าพี่หญิงมีหนี้ใครมีหลักฐานแล้วพิสูจน์ได้ว่าอันนั้นคือหลักฐานจริง
อ่า
เราจ่ายให้หมด
เท่าไหร่คะที่เขาฟ้อง
เขาบอกไหมคะว่าติดหนี้เท่าไหร่ติดหนี้จากอะไรเขาได้บอกไหม
เขาบอกว่าติดหนี้จากเงินยืมค่ะ
เท่าไหร่คะประมาณ
เท่าไหร่
อันนั้นที่เขาตีมาเนี่ยณตอนนี้นะคะประมาณล้านกว่าบาทอือฮึ
เออ
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเขามีหลักฐานมาเราก็สามารถชดใช้ให้เขาได้
แน่นอนเพราะไม่อ้อยไม่ให้พี่หญิงติดหนี้ไปถึงใครพี่หญิงเคยจะติดหนี้ใครหรือมีอะไรเนี่ยถ้าเรารู้นะคะอย่างหนี้ธนาคารเนี่ยหนี้บัตรเครดิตอ้อยไปไล่ปิดให้หมดทุกอย่าง พี่หญิงไม่มีหนี้เพราะฉะนั้นคือพี่หญิงไปพี่หญิงต้องไม่มีอะไรติดตัวไปถึงชาติหน้า
แสดงว่าก็เหลือรายสุดท้ายก็คือคนนี้ที่เป็นหนี้ก้อนสุดท้ายที่เขาอ้างว่า
หนี้ก้อนสุดท้ายที่เขาก้างว่าพี่หญิงเป็นหนี้เขา
อ่า
เออเรารู้สึกไงบ้างคะโดนฟ้องค่ะ
อะฮะ อ๋อเด็ดมากค่ะพี่หญิงตายวันที่สองกรกฎาคมใช่ไหมคะอ้อยอ่ะ คือจัดบ้านเนี่ยเตรียมทำบุญพระ วันที่หนึ่งเนี่ย มีหมายสารมาผูกประตูหน้าบ้านอ้อยค่ะ
อืม
คือแบบเขากะได้ตรงเวลาเป๊ะมากว่าเนี่ยวันพรุ่งนี้ทำบุญวันนี้เอาหมายสารมาผูกหน้าบ้านเลย
อืมอืมหลังจาก
เออ
นะฮะ
ที่มีหมายศาลมาแล้วพี่อ้อยได้คุยกับเขาไหมครับว่าทำไมถึงจะต้องทำขนาดนี้
ไม่ได้คุยเพราะเนื่องจากว่าเราให้ทนายคุยละพอถึงขั้นตอนนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรจะต้องคุยกันอ่ะฮะเพราะว่าพี่อ้อยเป็นคนดูแลทรัพย์สินพี่อ้อยไม่ได้เป็นคนไปยืมหนี้เพราะฉะนั้นคนที่ไปยืมหนี้คุณก็ไปเอาหลักฐานมาแล้วคุณก็เอามาเคลียร์กัน
เออ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็คือยังไม่มีหลักฐานตรงนั้นมาเลย
ยังไม่มีหลักฐานที่แน่นอนพี่อ้อยพูดคำนี้ดีกว่าว่า
อืม
อันนั้นน่ะใช่หรือไม่ใช่เราไม่รู้อ่ะฮะอยู่กับทนายใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดมีจริงก็พร้อมชดใช้ให้
อืม
ใช้ ไม่ติดเลยอืม
ไม่งั้นผมขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่พี่อิงอิงเสียครับเขาได้มีการมาขอสมบัติหรือขอแบ่งมรดกของพี่อิงอิงด้วยไหมครับ
เออเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ขอแบ่งมรดกเขามาในลักษณะที่ว่าเขาเนี่ยขอเรียกคุยกับพี่น้องเอาน้องสาวไปคุยเอาพี่ไปคุยเอาอาไปคุย
อ่า
อ่าเอาทุกคนมานั่งคุยว่ามาบอกว่าพี่หญิงมีหนี้นะอ่ะพี่หญิงมีหนี้แล้วไงเขาบอกว่าพี่กับน้องสาวมีศักยภาพที่จะใช้หนี้พี่หญิงได้
อ่า
ค่ะ
อ่า
หมายความว่ายังไงหมายความว่าจะให้พี่กับน้องสาวไปใช้หนี้พี่หญิงพี่ถามว่าหนี้ตรงนั้นมันเกิดจากอะไร
อ่า อ่า
มันเกิดจากอะไรคือคือถ้าจะใช้เนี่ยพี่น้องเนี่ยเรื่องเงินหรือเรื่องเล็ก
อ่าอ่า
วันนี้โทรไปยืมเงินเขากี่ล้านเขาก็ต้องให้เพราะพี่น้องกันเราเชื่อเครดิตกันอยู่แล้วว่าเออพี่น้องกันมันสายเลือดเดียวกันมันไม่โกงกันหรอก
อ่า
มีปัญหาโทรยืมเงินน้องก็โอนเงินมาละ
อืม อืมอืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นพี่บอกมาบอกสิว่าเอาไปยืมจะไปเคลียร์หนี้หนี้อะไรบอกมา
อืม อืม อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นคือ บอกเขาว่าอ่ะจะให้เราไปเคลียร์หนี้แต่การที่ เงินหนี้ก้อนนี้มันไม่ใช่หนี้ที่เราสร้างนะเรารู้อยู่แล้วว่า บุคคลที่จะยืมเงินและให้ยืมเงินได้คือใคร
อืม
แม้กระทั่งเราบอกเพื่อนสนิทเรายังพูดเลยว่าอย่ามายืมเงินกันถ้ายืมเงินกันก็คือเราจะไม่ได้คุยกันอีกแล้วต่อจากนี้เพราะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยพี่อ้อยบอกเลยว่า
อืม
กินข้าวนะไม่ได้กินหญ้า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยฉันกินข้าวฉันไม่ได้กินหญ้าถ้าจะให้ เอาเงินไปใช้หนี้เนี่ยวันนั้นก็คือสรุปกันไม่จบ
อืม
ก็คือต่างคนต่างแยกย้ายเพราะว่าพี่บอกว่าพี่กินข้าวพี่ไม่กินหญ้า
อืม อืม อันนี้คือพูดตอนระหว่างงานศพเกิดขึ้นหรือว่า
เออ
พี่หญิงยังไม่เสียเขาขอเรียกก่อนเลยแล้วเขาก็ประกาศเจตนารมณ์ว่า
ยังไม่เสีย
ค่าโรงพยาบาลไม่จ่ายนะ
อ่า
พี่น้องพวกคุณดูแลกันเอง
อืม
อ่า
เออ
อืม
อืม
นั่นแหละค่ะ
อ่า
ไปขึ้นศาลเมื่อไหร่คะ
ขึ้นอ๋อขึ้นศาลเมื่อวานค่ะ
อ่าแล้วเป็นเนี่ยแล้วได้เจอหน้าเขาไหมครับผม
อ๋อ
เมื่อวานพี่ไม่ไปพี่ส่งทนายไป
ค่ะ
อ่าพี่ส่งทนายไป
แล้วแล้วทนายรายงานกลับมายังไงครับผม
ทนายรายงานกลับมาว่าก็เจอค่ะเข้ามาอือฮึ
อืม
อืม
เขาฝากอะไรไปคะ
อืม
ไม่ค่ะทนายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรกันไม่ได้คุยกัน
อันนี้ก็คือเป็นแพ่งอย่างเดียวไม่ใช่อาญาใช่ไหมครับ
แพ่งอย่างเดียวค่ะ
อืม
อาญาต้องรอตอนต่อไปค่ะ
อืม
พี่อ้อยเขาบอกเลยไหมคะว่าคดีอะไร
แล้ว
ที่เขาฟ้องฟ้อง
อ๋อเขาฟ้องแพ่งค่ะ ฟ้องแพ่งคดีว่าเป็นหนี้ค่ะพี่หญิงเป็นหนี้
อืม
แต่ว่าที่เขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องเป็นว่าพี่เป็นจำเลยที่หนึ่ง
อืม
บริษัทสิทธินีครีเอชั่นเป็นจำเลยที่สอง
อืม
อืม
คือคือเขารอคือเนื่องจากบริษัทสิทธินีพี่หญิงเนี่ยคือหยุดดำเนินการแล้วไม่ได้มีการดำเนินการแต่เนื่องจากว่าเอ่อในส่วนของการเซ็นของกรรมการทั้งหมดเนี่ย จะต้องมีกรรมการเข้าไปพอพี่เอาชื่อตัวเองใส่เข้าเป็นกรรมการปุ๊บเขาก็ฟ้องทันทีเลย
อืม
ก็คือเขารอเวลาอยู่แล้วว่าจะฟ้องบริษัท
อืม อืม อืมอืม
แต่จะบอกว่าบริษัทยืมเงินมาอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะคะหลักฐานว่าบริษัทยืมจริงไหมอือฮะ
อืมอืมอย่างพอตอนที่มันเกิดเรื่องราวที่เขามาคุยก่อนที่พี่อิงยังป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเรา
อืม
ค่ะ
ได้มีการบอกพี่อิงไหมครับหรือว่า
ไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกรู้แต่ว่าหนึ่งวัตถุประสงค์ที่เขาคุยคือเขาต้องการย้ายโรงพยาบาล
ไม่ได้บอก
อืม
ซึ่งคุณหมอผู้ชงเนี่ย
อืม
ท่านดูแลพี่หญิงมาห้าปีเราไม่คิดจะเปลี่ยนอยู่แล้ววันนั้นแบบพี่อ้อยฉุนขาดมากพี่อ้อยพูดบอกว่าถ้า พี่หญิงจะเสีย พี่หญิงต้องอยู่ที่นี่พี่ไม่ย้ายยังไงก็ไม่ย้ายถามว่าจะย้ายเพื่ออะไรย้ายเพื่อประหยัด เพื่อ save cost อ้อยบอกเงินทุกบาททุกสตางค์พี่หญิงเป็นคนหามาพี่หญิงมีสิทธิ์ที่จะใช้เพราะฉะนั้นไม่ย้ายอ้อยเป็นคนตัดสินใจว่าไม่ย้ายยังไงก็ไม่ย้าย
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
แล้วพออย่างนั้นวันนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้เราได้บอกพี่อิงที่อยู่บนฟ้าไหมครับว่ามันยังไงหรือว่ากลัวพี่อิงไม่สบายใจไหมหรือว่ายังไงครับพี่อ้อย
อ๋อ
ไม่ได้พูดเรื่องนี้กันเลย
ไม่หรอก พี่อ้อยอะสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายไอ้พวกที่แบบเออมันไม่หลุดไปจากชีวิตสักทีคือเรื่องตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยสามีพี่อ้อยก็ไม่ใช่ ทุกวันนี้ที่ทำคือคือพี่หญิงคนเดียวเพราะฉะนั้นคือบอกเลยว่า ไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตเพราะฉะนั้นคือฟ้องแพ่งหรือฟ้องไป
อืม
คุณเอาหลักฐานมาถ้าสมมติว่าจริงเคลียร์ให้
อือหือ
แต่อะไรที่คุณหมกเม็ดไว้ถ้าเราค้นเจอ เราเอาถึงที่เหมือนกัน
อืมอืม
พี่อ้อยไม่ปล่อยอยู่แล้วบอกเลย
อืมแสดงว่าพี่อ้อยก็อยากจะฟ้องกลับ
พี่อ้อยปล่อยคือเราไม่ฟ้องเนี่ย
อืม
เราอยู่นิ่งๆของเรามานานแล้วเพราะว่า
อืม
สัจจะออกจากปากลูกผู้ชายเนี่ยเขาพูดกับแฟนน้องสาวอ้อยว่าเขาจะไม่มายุ่งอะไรกับครอบครัวนี้อีกแล้ว
อืมอืม
อืม
วันนี้ก็กลับมาอีก
อืม
อืม
อ่ะเขากลับมาในเมื่อเขากลับมาเราบอกแล้วนะว่าพี่อ้อยไม่ยุ่งกับเขามานานมากคือเราไม่คุยกันเราไม่มีอะไรจะมีอะไรก็ผ่านคนที่จะคุยแต่ไม่ใช่พี่อ้อยเพราะฉะนั้นคือสุดท้ายถ้าคุณทำแบบนี้
อืม
พี่อ้อยลื้อ
อืมอืม
อือหือ
ลื้อพี่อ้อยบอกเลยลื้อแต่ว่าไม่ได้จองเวรนะแต่เอาความถูกต้องออกมาคุยกันอ่า
อ่ะ อ่าอ่ายืนยันยืนยันว่าทรัพย์สมบัติของพี่อิงณวันนี้ที่มีหมดเขาไม่มีสิทธิ์เขาไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยวข้องใดๆแม้แต่เม็ด
ยังรวบรวมไม่หมด
เราคือคนเดียว
แดงเดียว
อืมไม่มี
ไม่
อืม
ศาลสั่งมาแล้วค่ะคำสั่งสุดท้ายคือพี่อ้อยเป็นผู้ดูแลมรดกคนเดียว
อือหือ
อืม
ค่ะ
อ่ะฮะเพราะถึงวันนี้พี่เอาเงินมาบริจาคเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาแย้งว่าพี่เอาเงินมาใช้ได้ยังไง
อืมอืม
อือหือ
ไม่มี
อืมอืม
อือฮะ
ค่ะ
หลังจากเรื่องลอตเตอรี่ที่เขาฟ้องนี่ยังมีอย่างอื่นที่เขาเรียกร้องไหมคะ
ไม่มีค่ะณตอนนี้คือยังไม่มี
อือหือ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขาจะเรียกร้องอะไรให้เขาเอาหลักฐานมาค่ะ
อืม
อือหือ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ณวันนี้ความรู้สึกที่เป็นน้องด้วยเป็นครอบครัวของพี่หญิงด้วยแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์หลังที่พี่สาวเราเสียไป
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกยังไงก็คือเราต้องสะสางให้จบอะณตรงนี้คือมันเป็นมันเป็นภาระที่เรายังต้องแบกเพราะว่าอะไร ทรัพย์สมบัติคือก็ยังขายไม่หมด แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอายุเราจะยาวกันแค่ไหนเราไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นคือคนที่จะสืบทอดสุดท้ายเนี่ยคือลูกสาวพี่พี่สั่งไว้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของป้าหญิงไม่ใช่เงินเรา
อืม
มีโอกาสทำบุญคือเอาไปทำบุญให้หมด
อื
อืม
ม อันนี้ก็คือพี่อิงก็ไปสบายเรียบร้อย
สบายบอกพี่หญิงเลยไปเลยไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นคือณตรงนี้คือเดี๋ยวที่เหลือเคลียร์ให้
อืม
อ่าที่เหลือ
สู้ให้เรียกความยุติธรรมให้
สู้ให้ก็ยังเออเรียกร้องความยุติธรรมเพราะอะไรไม่มีใครรู้ว่าพี่หญิงพี่หญิงเสียชีวิตเนี่ยพี่หญิงมีเงินสดในธนาคารไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทอ่ะ
อ่ะทำไมอะครับผม เพราะว่า
อันนี้ขอไม่พูดรู้แต่ว่า บัญชีหนึ่งมียี่สิบหกบาทบัญชีหนึ่งมีแปดสิบกว่าบาทใครจะเชื่อไหมว่าหญิงหญิงสิทธินีมีเงินอยู่แค่นั้นน่ะ
อ่ะแล้วพี่อ้อยเชื่อไหมครับว่าพอพอหลังจากพี่อิงเสียไปแล้วพอไปเช็คใน statement เหลือแค่ยี่สิบหกบาท
ไม่เราเรายังไม่ได้เช็คด้วยซ้ำ เราเราสุดท้ายคือรอศาลสั่งเป็นผู้จัดการมรดกเราถึงมานั่งไล่ว่าเออมีอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าณตอนนั้นใครจะเป็นผู้ดูแลมรดกในเมื่อเราเป็นคนดูแลณตอนนี้คือคุณเอาอะไรของพ่อแม่อ้อยไปเอามาคืนด้วย
อ่า อ่าแสดงว่าปกติวิถีพี่สาวเราจะไม่ให้เหลือเงินหนึ่งบาทกับยี่สิบหกบาท
อืม ไม่ใช่และพี่นิสัยพี่หญิงคือของพ่อของแม่จะไม่มีวันเอาไปขายมีวันเอาไปจำหน่ายจ่ายเปลี่ยนเป็นเงินใดๆเด็ดขาดเพราะฉะนั้นคือของพ่อของแม่เนี่ยคือสิ่งที่พี่หญิงรักที่สุด
อืม
ณตอนนี้คืออ้อยหาไม่เจอเอาไปเอามาคืนด้วยค่ะ
อือหือ
อืม
พอจะแจกแจง
อะไรที่หาไม่เจอที่เรารู้สึกว่าคาดว่า
เขาเขาต้องรู้ว่าเขากวาดอะไรไปบ้างเอาอันนั้นกลับมาคืน
อือหือ
อ่า
อืม
แล้วเราก็หมดหมด เรียกว่าหมดกรรมต่อกันเอาของพ่อของแม่อ้อยมาคืน
อ่า แต่ถ้าไม่เอามาคืนนะครับ
ไม่เอามาคืนก็ เราจะทำคือตาม วาระเวรกรรมที่มันจะมาถึงเขาแล้วกัน อืมอย่างนั้นแล้วกัน
ค่ะ
เพราะพี่อ้อยถือว่าเขาไม่ได้ให้ เพราะพี่หญิงเขาก็ไม่ได้ให้ จนวาระสุดท้ายใครจะเชื่อว่าเหมือนยิ่งที่บอกว่าชีวิตเหมือนกว่าละครเพราะอะไร คือมานั่งจับมือพี่หญิงเราพี่น้องยืนกันอยู่ พูดสิพูด พูดเหมือนที่เคยพูด
อ่า
พี่หญิงหมอถามว่าพูดไหมหญิงจะพูดอะไรไหมพี่หญิงส่ายหน้าไม่พูดหญิงไม่มีอะไรจะพูด ลับหลังเดินออกจากหมอปุ๊บไปสะกิดหมอครับอย่าเพิ่งให้มอร์ฟีนครับ
อ่า
อย่าเพิ่งให้มอร์ฟีนเขายังไม่ได้เซ็นยกสมบัติให้ผม
อ่า
นี่คือคำพูดออกจากปากเขา
ซึ่ง
มันยิ่งกว่าละครอีกค่ะ
ซึ่งเราได้ยินเต็มสองหู
เราไม่ได้ยินเพียงแต่
อ่า
คุณหมอเนี่ยที่ประคองดูแลเนี่ยเป็น
ว่า
อ่า
คนบอกว่า พี่ตกใจมากที่เขามาบอกว่าเราคุยตกลงกันในห้องแล้วว่าไม่มีสรุปจบนะว่าให้พี่หญิงไปสบายที่สุดคือต้องเพิ่มมอร์ฟีนแล้วพี่หญิงจะไปแบบว่าไม่เจ็บปวดไม่ทรมาน
อ่า อ่า อ่า
นั่นแหละค่ะ
อืมสุดท้ายแล้วมูลนิธิเสร็จแต่ติดตั้งจัดตั้งแล้วใช่ไหมครับผมที่จะต้องทำวัดหรืออะไรเงี้ยที่เคย
พี่อ้อย มู มูลนิธิยังค่ะ ยังคุยกันอยู่ เพราะว่าเรากำลังมองอยู่ว่าใครจะเข้ามาดูแล เพราะว่าถ้าสมมติว่าพี่อ้อยคนเดียวพี่อ้อยไม่ไหว ก็ยังบอกน้องสาว น้องสาวก็อายุใกล้เคียงกัน เราก็ต้องหาคนที่แบบเจนที่เราจะสามารถทำบุญร่วมกันได้อ่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือตั้งมาเพื่อที่จะสร้างวัดทำบุญใช่ไหมครับที่เคยอ่ะ
อืมนอกจากสร้างวัดทำบุญเราก็จะดูว่าอะไรที่เป็นส่วนที่ด่วนเร่งด่วนแล้วเราช่วยได้เราช่วย
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ยังตามอยู่ยังตามอยู่
ก็พวก พวกเงินสดในบัญชีเงินในบัญชี
ขอบคุณค่ะ
เอาเงินในบัญชีเครื่องคงเครื่องเพชรต่าง
ใครจะเชื่อว่าพี่หญิงเสียชีวิตมีเงินอยู่แค่นั้นนะโหดไหมล่ะ
ใช่เพราะว่า
ๆอ๋อ
ตั้งแต่เรื่องงานศพเลย
โอ้โหดค่ะ
พี่อ้อยยืนพี่อ้อยยืนตรงกลางครับ
ค่ะอ่ะโอเค
ไอเสิร์ตทีวีก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะโอเค